Stand off ไลท์อัพบาเวเทคเปิดการ์ดห้าใบอ่าไม่หยิบครับ อ่ายังไม่ต้องตัดแล้วกันครับ ลงเนวานครับเลสหาห้าพันคอลงมา อืม นี่ครับเทคครับโซบัสรีไทายตัวเองครับหยิบบัตรดักจากกล่องขึ้นมา สามใบครับ ผ่านเธอเลย
สี่ เข้า turn จั่วครับเทียซิสครับ
โอเคครับ ยักษ์สามยาสูล่างแรกล่างสองงานหนึ่ง
ไป
จะคอสกิล สอง
เห็นครบครับ
ครับ
ขึ้นกอง เอาเป็นยักษ์กับเกียร์สองออกครับสองใบ
ครับผม ได้ครับ
แล้วก็ ไลท์ครับ เอ่อตัวเริ่มก่อนครับจั่วแล้วคลิกชิล แล้วก็เปิดห้าครับหาเกียร์สาม เปิดห้าเอ่อสักครู่ครับ ไม่มี สอง อยู่ขึ้นมือแปดพันตีวันเลยครับ
เข้าเลยครับ
ได้เช็คครับไม่มี trigger ครับ
ลูอาร์ตครับ
ผ่านแล้วครับ
เทิร์นจั่วครับ ไลท์เป็นบัตเตอร์ดาร์ครับ ในวันเลสหาห้าพันคอลง ข้อเป็น แม่มดน้ำแข็งเวนเวนเด เทคครับโซบัสหนึ่ง รีทายตัวเอง แฟนทอมจากกองมาไลท์ ขึ้นของ สามใบ ไลท์ครับฟอสวัน คอปกลิปแบ็คครับ คอไนท์ฮันเตอร์ครับ เอาเกณฑ์หนึ่งเข้า เข้าโซ่ ครับเอาเกณฑ์หนึ่งเข้าโซ่ แบทเทิลครับหนึ่งหมื่นตีใส่แวนการ์ดครับ
สองข้างเท่าไหร่บ้างครับ
สิบสามกับสิบเจ็ดครับ
เดินปล่อยเลยครับไม่มีทิกครับ
สิบสามแวนการ์ดครับ
สิบสามพี่คิวสองแปดครับสองได้เข้า
หนึ่งหมื่นเจ็ดพันตีใส่ Vanguard ครับ
เจ็ดไม่รันครับปล่อยคิ
ผ่าน turn เลยครับ
เข้าเทิร์นจั่วครับได้ครับ อืม เก้าพันตีเป็น ตีแวนเลยครับได้เข้า
ได้เข้าครับ
ได้เข้าได้เช็คไม่มีทิกครับผ่านเลย
แซนจั่ว ไลท์ครับ จากคาร์ลูอาร์ครับ ฟอร์แข้างครับ ฟอ เทคแวนครับ รีไทร์เลยการ์ดสองใบจั่วการ์ดหนึ่งใบครับ อืม คอมอร์เฟซ่าครับ เก็บเป็น แจ็คไดเวอร์กับแนวเพนเตอร์ครับ ไลท์ครับ ฟอร์ให้ข้าง เทคครับบาร์หนึ่งครับ คอการ์ดจากกองได้สองใบ คอเป็นชารอนครับ อืม คอเป็นชูเอล โอ้โทษทีครับการ์ดตกนะครับ
ครับผม
สับกล้องสามใบ ครับผม กดเทคครับ โซบัสหนึ่ง หายแดมครับ ในวันเล็กครับ ห้าพันคอลงมา คอเป็นเนวานครับ ที่เกณฑ์หนึ่งเป็นเกณฑ์หนึ่งที่เป็นฐานกลายเป็นสองครับ สามหมื่นสองคีตีสแวนการ์ดครับ
สองคลิ สามหมื่นสองคลิ อืม สามหมื่น รายุกิครับโซบะสองแถวหน้าสามใบ ลบไปหมื่นหนึ่งครับ
สองหมื่น
จะเหลือสองหมื่น
อันนี้เหลือ
ให้สองหมื่น
โอเค บัสหนึ่ง โอคลิปบัส สองหมื่นแปดโจมตีใส่ Vanguard ครับ
มันมาเข้าเลยครับไม่ป้องกัน
ได้ครับคีครับคีแวนพลังลง แบบสักครู่ครับอืมสอง สิบเอ็ด พลังลงข้างนี้ครับ
อ่า
ไม่มีครับ สองขีด
สอง damage ครับ first check ไม่มี trigger ครับ
โดนลบไป ยี่
หนึ่ง
ยี่สิบเอ็ด เหลือสิบเอ็ด สามสิบเอ็ด ตีแวนครับ
สองคลิใช่ไหมครับ
สองคีย์ครับ
เข้าเลยครับ ตายครับแต่
ขอบคุณครับ
โอเคของครับ